The Man Who Knew Infinity หนังเริ่มต้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อศรีนิวาสา รามานุจัน นักคณิตศาสตร์ชาวอินเดียจากเมืองมาดรัส ที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก เขาไม่มีการศึกษาทางการในสถาบันที่มีชื่อเสียง และต้องดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่ทว่ารามานุจันมีพรสวรรค์ทางคณิตศาสตร์ที่ไม่เหมือนใคร เขาสามารถท่องทฤษฎีที่ซับซ้อนเกี่ยวกับจำนวนและฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ได้ โดยไม่มีการศึกษาทางการ เขาเริ่มเขียนจดหมายถึง จี เอช Henry นักคณิตศาสตร์ชื่อดังชาวอังกฤษที่ทำงานที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เพื่อขอคำแนะนำและยอมรับในงานของเขา หลังจากที่รามานุจันส่งงานไปให้เฮนรี่ เขาได้รับการตอบรับที่ไม่ธรรมดาจากเฮนรี่ที่ประทับใจกับผลงานของเขา เฮนรี่เชิญรามานุจันไปที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของรามานุจันโดยสิ้นเชิง เขาเดินทางจากอินเดียไปอังกฤษในช่วงที่การเดินทางข้ามทะเลไม่สะดวกสบายและยากลำบาก เมื่อถึงที่เคมบริดจ์ รามานุจันได้พบกับสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นและไม่คุ้นเคย รวมถึงความท้าทายในการปรับตัวกับวัฒนธรรมที่แตกต่างจากบ้านเกิดของเขา แม้ว่ารามานุจันได้รับการยอมรับจากเฮนรี่ เขายังพบว่าการทำงานร่วมกันในชุมชนวิทยาศาสตร์ในอังกฤษนั้นยากเย็น รามานุจันใช้ชีวิตตามแนวทางของตัวเองและทำการคำนวณ โดยอาศัยแรงบันดาลใจจากศรัทธาของคนในศาสนาฮินดู ซึ่งทำให้บางครั้งเขาไม่เข้าใจแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่เน้นการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แบบที่สังคมวิทยาศาสตร์ในอังกฤษยอมรับ ความขัดแย้งนี้ทำให้เฮนรี่รู้สึกหงุดหงิดและเป็นห่วงเกี่ยวกับการพัฒนาการทางคณิตศาสตร์ของรามานุจัน การทำงานร่วมกันระหว่างรามานุจันและเฮนรี่กลับมีความขัดแย้งอยู่เสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเฮนรี่เริ่มเข้าใจถึงความแตกต่างในการทำงานของรามานุจัน รามานุจันมักจะทำการคำนวณที่ซับซ้อนจากสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ และศรัทธา โดยไม่ใช้การพิสูจน์แบบเชิงคณิตศาสตร์ที่สามารถเข้าใจได้ เฮนรี่ช่วยรามานุจันในเรื่องการการพิสูจน์ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ของเขา และในที่สุดรามานุจันก็เริ่มยอมรับวิธีการทำงานที่ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ที่มั่นคง ในระหว่างการใช้ชีวิตในอังกฤษ รามานุจันพบว่าการปรับตัวกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น และอาหารที่ไม่คุ้นเคยส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเขา เขาเริ่มป่วยอย่างรุนแรงโดยโรคที่มีอาการเกี่ยวกับลำไส้ การรักษาในอังกฤษทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจและห่างไกลจากบ้านเกิดของเขา แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากทางสุขภาพ รามานุจันยังคงมุ่งมั่นที่จะทำงานเกี่ยวกับทฤษฎีคณิตศาสตร์ที่เขาหลงใหล ในขณะที่ร่างกายของเขาได้รับการยอมรับและการเปลี่ยนแปลงวงการคณิตศาสตร์ สุขภาพของเขากลับเสื่อมลง หลังจากที่รามานุจันต้องเผชิญกับสภาพที่ยากลำบากในอังกฤษ เขาต้องตัดสินใจกลับไปอินเดีย การกลับบ้านครั้งนี้ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากชุมชนวิทยาศาสตร์ในอินเดีย แม้ว่าคณิตศาสตร์ที่เขาคิดค้นยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่ในช่วงแรก การกลับบ้านและการสานต่อการทำงานในอินเดียยังคงมีความสำคัญในการเผยแพร่ผลงานของรามานุจันในวงการคณิตศาสตร์ทั่วโลก แม้ว่ารามานุจันจะป่วยและเสียชีวิตในวัยหนุ่ม แต่ผลงานของเขายังคงมีอิทธิพลต่อการพัฒนาคณิตศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เฮนรี่ที่ตอนนี้ได้รับการยอมรับในฐานะหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยังคงเป็นผู้ยกย่องผลงานของรามานุจันและถือว่าเขาคืออัจฉริยะที่หายไปในโลก ในช่วงท้ายของชีวิตรามานุจันได้ทิ้งมรดกทางคณิตศาสตร์ที่ไม่สามารถลืมได้ และโลกจะจดจำเขาในฐานะหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล